คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำจะเป็นการตั้งค่าประจำเดือนนะครับ ที่ผมจะต้องทำคลิปลงอยู่แล้วนะ โอเค ก่อนอื่นผมก็จะไปที่โซนฟรีสไตล์ก่อนนะครับผม ก็จะเป็นการตั้งค่าประจำเดือนนะครับ ที่ผมจะแจกนะ ในการตั้งค่าวันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าสำหรับอุปกรณ์ Android นะครับผม คนไหนที่ใช้ Android ก็สามารถใช้ได้เลยนะ ก็จะเป็นการตั้งค่าสายพลิ้วนะครับผม ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกนะ เพราะว่าจะเป็นแบบโหมดแบบลื่นไหลนะครับผม ถ้าคนไหนปรับแล้วแบบกระตุกนะครับ ก็แนะนำให้ปรับเป็นราบรื่นแล้วกันนะครับผม ก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะ โอเค เรามาในส่วนของปืนไฮไลท์เลยนะครับผม ผมก็จะสอนเป็น 2 ปืนนะ มาการตั้งค่าเลยดีกว่านะครับผม มาครับผม การตอบสนองนะครับผม ทั่วไปอันนี้นะครับ ผมก็ปรับตามผมได้เลยนะครับ ยิ่งปรับเยอะมันก็ทำให้ยิ่งแบบยิ่งพลิ้วนะครับ มันจะทำให้แบบลื่นขึ้นนะครับ เพราะว่ามันดูนะครับ การปัดซ้ายปัดขวานะ ทั่วไปตามที่เขาบอกเลยนะครับ ต่อมานะครับกล้อง red dot ก็ปรับตามผมนะครับ ทั่วไปก็ปรับอยู่ที่ 192 นะครับ กล้อง red dot ก็ 145 นะครับ แล้วก็ scope 2ก็ 200 นะครับ ต่อมา scope 4นะครับ ผมก็จะปรับเป็น 180 นะครับผม ประมาณนี้เลย scope sniper นะครับ ผมก็ปรับไม่ค่อยเยอะนะครับ ปรับ 95 แล้วกันนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม ปรับตามได้เลยนะ ต่อมานะครับก็เป็นปุ่มกล้องอิสระนะครับ อันนี้ช่วยมองนะครับ ผมก็ปรับเป็น 200 เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นตามนี้เลยนะครับ ผมลองใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับเรื่องกราฟิกก็อยากให้ลื่นขึ้นก็แนะนำให้ปรับเป็นราบรื่นนะครับ น่าจะดีกว่านะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเครื่องคนไหนที่ไม่กระตุกก็ไม่จำเป็นนะครับผม โอเค ให้เราฝึก ถ้าเราจะฝึกยิงหัวนะครับ เราก็ต้องฝึกยิงตัวแบบฝึกยิงกึ่งกลางลำตัวก่อนนะครับ โอเคผมก็จะเลือกเป็น Desert กับลูกซองควงนะครับ ที่เราจะเอามาเล่นไฮไลท์ในวันนี้นะครับผม โอเคนะครับ ในการฝึกนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าต้องลากขึ้นไปตรงๆนะครับผม ให้เราเล็งไปที่ประมาณปลายเท้าแล้วก็ลากขึ้นไปเลยนะ เราห้ามสะบัดแบบสะบัดเป็นไปออกซ้ายออกขวาอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีโอกาสโดนน้อยนะ ถ้าคนไหนที่ไม่ได้เล่นคอมนะครับผม ก็แนะนำให้นี่นะครับผม อันนี้คือดึงไปตรงๆนะ ตรงๆแบบตรงๆเลยอ่ะ ห้ามเลี้ยวห้ามอะไรเลยนะ แนะนำนะครับ ถ้าเราจะเล็งแบบนี้นะ ห้ามเล็งไปที่ตัวเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าแบบมันจะไม่ล็อกเป้าไปกึ่งกลางลำตัวนะครับผม ให้เราเล็งไปที่ปลายเท้าแล้วก็งัดขึ้นตรงๆนะครับผม โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คนดูคนไหนชื่นชอบก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะครับผม ผมบอกเลยนะครับว่าติดหัว 90% เลยนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนคนดูคนไหนที่แบบยิงแล้วไม่ค่อยติดนะครับ ก็แนะนำให้ฝึกยิงตัวก่อนนะครับผม ก็ให้แนะนำเล็งไปที่ประมาณปลายเท้านะครับผม แล้วก็อัดตัวไปได้เลยนะ ให้มัน ให้มันล็อกอยู่ที่กึ่งกลางลำตัวนะครับ สูตรนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม ห้ามลากนะครับ ห้ามปัดซ้ายนะครับ ถ้าเวลาจะดึงหัวก็ห้ามปัดไปทางด้านซ้ายนะครับ แต่ว่า ให้ใช้การกดยิงนิ่งๆแทนนะครับ แต่ถ้ากดไปแล้วมันไม่ล็อกให้นะครับ ก็แสดงว่า จุดตำแหน่งที่เราวางเป้านะครับ มันไม่ได้ผลนะ ก็ให้เราเล็งไปให้มันขึ้นนะครับ จุดสีแดงๆนะ สังเกตนะครับ มันจะขึ้นนะครับ พอเรากดมันก็จะล็อกตัวตรงกลางเลยนะครับ กึ่งกลางลำตัวเลยนะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่1นะครับสำหรับคนที่ ลองใช้ตามทำตามแล้วมันไม่ได้ผลนะครับผม ก็ต้องลองไปฝึกกัน การกดนิ่งหรือว่าการตั้งค่าหรือว่ามันพลิ้วไปนะครับผม ก็ลองไปฝึกกันได้นะครับ การหมุนจอก็กับการวางเป้าก็สำคัญนะครับผม ก็ต้องใช้เวลาในการฝึกนะ แต่ขั้นตอนแรกก็ฝึกยิงตัวนิ่งๆก่อนก็ได้นะครับ ขั้นแรกก็ฝึกให้มันอยู่ที่กึ่งกลางลำตัวนะ แล้วค่อยดึงหัวนะครับ นี่นะครับ หรือว่าเราจะ ดึงเบาๆก็ได้นะครับ เห็นไหม สังเกตนะครับ ถ้าผมดึงไปก็จะติดหัวประมาณ 90% เลยนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าคนไหนที่รู้สึกมันไม่ได้ผลก็ต้องไปฝึกแบบห้องซ้อมหรือว่าในห้องโซนฟรีสไตล์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะฝึกแบบยิงตัวไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ฝึกสับแล้วก็ฝึกให้มันยิงไปที่กึ่งกลางลำตัว ก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ประมาณ 2-3 วันก็ติดหัวง่ายแล้วนะ โอเคมาต่อนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าแบบละเอียดของผมนะครับ อันนี้ก็แจกสำหรับคนที่อยากจะได้นะครับผม แต่ในเรื่องของกราฟิกก่อนเลยนะครับผม เครื่องไหนที่ไม่แรงห้ามปรับตามผมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าผมปรับไปที่ max หรือว่าแบบระดับสูงสุดเลยนะ ก็แนะนำให้ปรับเป็นราบรื่นนะครับผม แต่ว่าเครื่องผมแรงอยู่แล้วนะ ก็เลยปรับสูงได้นะครับ โอเคครับผม ผมก็จะมาแจกทั้งหมดเลยนะครับผม ก็เป็นการควบคุมข้อมูล การเก็บของอัตโนมัติ ระบบสั่นอะไรนะครับ แต่ว่า มาครับ อันแรกก็จะเป็นตัวช่วยเล็งนะครับ ปรับไปที่เริ่มต้น แล้วก็ปรับไปที่แสดงเมื่อ scope แล้วก็ เปิดนะครับผม แล้วก็ ปุ่มสลับ ice wall เฮ้ยสลับอาวุธก็ปิดแล้วก็เปิดนะครับผม แล้วก็สี่อันนี้ก็ปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็เปิดนะตัวนี้ skill cooldown นะครับ ช่วยในการมองเห็นนะ โอเคต่อมาก็จะเป็น อันนี้ผมก็จะเปิดแบบคู่นะครับ แล้วก็ปิด 2 อันนะ แต่ว่าในส่วนของระบบโยน ice wall นะครับแนะนำให้ปิดนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้พลิ้วขึ้นนะ ก็ให้เราแนะนำให้เราแบบกดตั้ง ice wall เองจะดีกว่านะครับผม มันจะได้ควบคุม ice wall ได้ง่ายๆนะ ต่อมาก็ปรับตามผมได้เลยนะครับ มาต่อที่ 2 ก็อยู่ที่ข้อมูลนะครับผม อันนี้ก็จะปรับเป็นคลาสสิกแล้วก็แสดงแล้วก็เปิดไว้นะครับ ปิดแล้วก็แตะแล้วก็แบบดั้งเดิมนะครับ 2 อันเลยนะ แล้วก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ปรับตามผมมาได้เลยนะ ผมก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูไม่ทันก็หยุดคลิปได้นะครับ ต่อมานะผม ก็น่าจะเป็นเก็บของอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ แต่ว่าจะเปิดหรือปิดก็ได้นะ แต่แนะนำถ้าจะเปิดอันไหนที่เราอยากจะเก็บก็เปิดไว้ได้นะครับผม หรือว่าแบบเราจะอยากจะเก็บเองนะครับ ไม่อยากให้มันเก็บอัตโนมัติก็กดปิดไว้ได้นะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ คนดูคนไหนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คนดูคนไหนลองทำตามแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การตั้งค่ากับเทคนิคการดึงหัวประจำเดือนนะ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกเหมือนกันนะ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ ถ้าจะเป็นคลิปที่น่าสนใจผมก็จะทำตามนะครับ ตอนนี้คิดไม่ออกเลยนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ คนดู คนดูคนไหนชื่นชอบผมอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถทักไลน์ลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ ถ้าคนไหนอยากจะเล่นเกมกับผมนะครับ ก็แค่ 100 บาทถาวรนะ หรือว่าอยากจะ11ออกช่องก็ 20 บาทนะครับ สามารถทักมาได้เลยนะ ถ้าคนไหนแบบอยากจะดันแรงกับผมนะครับ เมื่อจ่ายเงินแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาเล่นกับผมได้นะครับ ถ้าผมว่างผมก็จะเข้าเกมเล่นด้วยนะ ก็คือจะเป็นตี้ประจำในการดันแรง 4v4 เลยนะครับ ผมจะเน้นเล่นแค่ 4v4 นะ หรือว่าจะเล่นโหมดทั่วไปก็เล่นได้นะครับ ผมรับทั้ง wallet แล้วก็ธนาคารเลยนะครับ รับทั้ง2อย่างเลยนะ ถ้าคนไหนมี wallet อยากเล่นเกมกับผมก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ ผมตอบเร็วมากนะ ยกเว้นถ้าผมนอนนะ ไว้พี่ๆน้องๆคนไหนอยากจะรู้จักผมมากกว่านี้นะครับ อยากจะดันแรงหรือว่าอยากจะเล่นเกมกับผมนะ ไว้ถ้ามีโอกาสก็สามารถทักมาได้เลยนะครับผมยังรับตลอดนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ อย่าลืมทักกันมานะครับ คนดูผมรออยู่นะ